ช่องนี้เพื่อพ่อจักรวาลเจ้าขา ขอข้าวขอแกงตอนที่สองหากคุณรู้จักกับจักรวาล สิ่งที่คุณจะได้เป็นสิ่งแรกก็คือความสุขที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน ซึ่งเริ่มมาจากการคิดดีคิดบวก บางคนฟังก็รู้สึกว่าแค่คิดดีคิดบวกเนี่ยนะ ก็อยากจะถามคุณกลับว่า และการที่คุณคิดลบได้พรากอะไรไปจากคุณบ้าง ซึ่งสิ่งที่คุณสูญเสียบอกได้เลยนั่นคือความสุขและเสียเวลา และเวลาเราอยู่ในพลังงานลบใจมันฝ่อใจมันเครียด มันไม่มีแรงที่จะไปต่อ แค่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้ เราก็กำลังอยู่ในพลังงานลบแล้วนะคะ บางคนน่าสงสารไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่ากำลังโลภอยู่ ซึ่งความเป็นจริงบนโลกใบนี้นะคะ จักรวาลแห่งนี้เป็นจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ เราจะต้องยืนและเลือกให้ตัวเองอยู่ให้ถูกโฟลว์และทำไมวันนี้บางคนยังคงคิดลบพูดลบทำลบอยู่ล่ะคะ บางคนยังคงเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์ในชีวิตที่มีแต่ความขาดแคลน ซึ่งข้อเสียและผลลัพธ์ของมันก็คือ สิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ คุณนินทาคนอื่นคุณได้อะไร และการที่คุณขี้โกรธขี้โมโหขี้หงุดหงิดคุณได้อะไร คุณนั่งเครียด คุณนั่งว่าคนอื่น คุณทุกข์ใจคุณได้อะไร นอกจากคุณจะเสียความสุขและเสียเวลาแล้ว การกระทำของคุณกำลังพรากคนดีๆออกไปจากชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปหรือเปล่า คุณกำลังพรากครอบครัวไม่ให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อยู่หรือเปล่า คุณสูญเสียสุขภาพทั้งกายใจจิตของคุณอยู่หรือเปล่า คุณกำลังสูญเสียรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณอยู่หรือเปล่า คุณกำลังสูญเสียเซลล์ดีๆในร่างกายของคุณอยู่หรือเปล่า คุณกำลังสูญเสียคนดีๆหลายๆคนด้วยอารมณ์แปรปรวนของคุณอยู่หรือเปล่า คุณกำลังทำให้ร่างกายของคุณเจ็บปวดจากอารมณ์ของคุณอยู่หรือเปล่า คุณกำลังทำให้หัวใจและร่างกายของคุณรู้สึกทุกข์และกดดันไปกับคุณด้วยหรือเปล่า คุณรู้ไหมคะเวลาคุณทุกข์ใจคุณกำลังทำให้เซลล์ในร่างกายของคุณทุกข์ไปด้วยนะคะ อยากจะบอกกับคุณว่าไม่มีพลังอำนาจใดทำให้เราตกต่ำได้ นอกจากความคิดและอารมณ์ของเราเอง ซึ่งทุกอย่างจะออกมาจากสีหน้าแววตาท่าทางของเรา พลังงานลบๆจะดึงดูดคุณไม่ให้คุณก้าวต่อไม่ต้องไปนั่งหรอกสมาธิ ไม่ต้องไปคิดบวกหรอก ไม่ต้องไปมีความสุขหรอก ไม่ต้องไปคิดบวกหรอก ไม่ต้องยิ้มหรอก ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องฟังหรอก ขี้เกียจบ้างก็ได้ ขอถามคุณว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้ว รีบตกผลึกนะคะ และเปลี่ยนตัวเอง ซึ่งการเปลี่ยนตัวเองนะคะ เริ่มจากการเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนมุมมอง ที่คุณมีต่อสรรพสิ่งและบนโลกใบนี้ หากคุณใส่แว่นตาดำมองโลก โลกของคุณก็จะกลายเป็นสีดำ หรือแฟนคุณซื้อของขวัญให้คุณ แต่คุณกลับพูดว่าซื้อได้แค่นี้เองหรอ และถ้าหากวันหนึ่งแฟนของคุณเดินออกไปจากชีวิตคุณ แต่คุณกลับมีคำถามว่าฉันทำอะไรผิด คุณลองหันกลับมาดูตัวเองนะคะ ว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไร พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่าเดิมได้หรือยัง เหมือนตอนที่คุณถ่ายภาพอะค่ะ คุณอยากให้ตัวเองออกมาดูดี คุณยังใส่ฟิลเตอร์เลย แล้วทำไมคุณไม่ใส่ฟิลเตอร์ในตาของคุณมองโลกบ้างล่ะคะ คุณใส่แว่นดำตัดสินผู้อื่นตลอดเวลา อยากจะบอกกับคุณว่าคุณมีอิสรภาพทางด้านการเลือกนะคะ แล้วทำไมคุณจะต้องเลือกให้ตัวเองไปอยู่ทางลบด้วยล่ะคะ คุณขยันเติมเรื่องลบๆ คุณเลือกที่จะคิดลบ คุณเลือกที่จะทำอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของคุณ คุณออกนอกลู่ของตัวเองตลอด ไม่เคยหันมามองดูว่าตอนนี้เรามีชีวิตเพื่ออะไร พ่อแม่ของคุณ ครอบครัวของคุณ ลูกๆของคุณ อยู่ดีกินดีอยู่หรือเปล่า และสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องสร้างพลังงานบวกเพื่อตัวคุณเองและครอบครัวของคุณ คุณจะต้องคิดว่าทำอย่างไรให้ร่างกาย หรือจิตใจของเรามีแต่ความสุขและมีแต่รอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา คุณอยากได้เงินจากจักรวาล อยากให้จักรวาลนำเงินมาให้คุณ คุณยืนอยู่ในคลื่นหนึ่งหรือเปล่าคะ และคุณกำลังยืนอยู่บนคลื่นเดียวกันกับจักรวาลหรือเปล่า ถ้าหากคุณยังคงยืนอยู่ในคลื่นเดียวกับเจ้ากรรมนายเวรหรือพลังงานลบๆ สิ่งดีๆ หรือจักรวาลเข้าไปช่วยคุณไม่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณไปทำงานหรือทำมาหากิน คุณเออาเออาก็ด่าเจ้านาย เออาเออาก็ด่าลูกน้อง คิดแต่จะปิดยอด คิดถึงแต่ตัวเลข กดดันลูกน้อง กดดันเพื่อนร่วมงาน คุณกำลังยืนอยู่ในฝั่งที่จะเอาจากผู้อื่น คุณกำลังยืนผิดโฟลว์นะคะ ถึงเงินเข้ามาเงินก็ออกจากคุณอยู่ดี หรือแม้แต่เพียงรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณ คุณรู้อยู่แล้วว่าการยิ้มมันดี แต่คุณก็เลือกที่จะหน้าบึ้ง ถึงแม้ความจริงตอนนี้คุณรู้สึกไม่ดี แต่คุณก็จะต้องลุกขึ้นมายิ้มให้ได้ อยากจะบอกกับคุณว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะต้องอยู่ในโฟลว์หรืออยู่ในลู่ที่ถูกต้อง ยืนอยู่บนความมั่งคั่งเหลือเฟือ เพราะโลกใบนี้กำลังหล่อเลี้ยงพวกเราทุกคนอยู่ ความจริงพวกเราทุกคนไม่เคยขาดแคลน คุณเคยเห็นนกแก้มตอบไหมคะ คุณเคยเห็นปลาผอมจนเห็นก้างเห็นกระดูกไหมคะ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่คิดแต่ว่าตัวเองลำบาก และมนุษย์เองก็ชอบคิดลบ ในขณะที่สรรพสัตว์ทั้งหลายเขาไม่มีสมอง เขาไม่สามารถคิดแบบมนุษย์ได้ เขาก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติได้อย่างมีความสุข อยากให้คุณรู้แค่เพียงว่ามีสิ่งที่สร้างโลกแห่งนี้คอยดูแลเราทุกคนอยู่ตลอดเวลา พลังงานที่สูงสุดของจักรวาลแห่งนี้ คอยโอบกอดพวกเราดูแลเรา
แล้วเราจะกลัวอะไร แล้วเราจะกลัวไปทำไม
ถึงแม้วันนี้แฟนคุณจะบอกเลิกคุณ คุณก็จะต้องอวยพรขอให้เขาเจอคนที่ดีส่วนตัวคุณเองก็ขอให้เชื่อไปเลยว่าคนดีๆกำลังรอคุณอยู่เช่นกันหากวันนี้ลูกน้องคุณด่าคุณลับหลัง
และส่วน หรือถ้าหาก
ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้คุณใส่แว่นมองใหม่ เป็นแว่นแห่งความรักความเมตตา ขอให้คุณรู้ว่าเขากำลังฝึกคุณอยู่ว่าคุณรู้สึกอย่างไร คุณใจสั่นไหม คุณเสียใจไหม หรือมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นจริงๆ หากคุณรู้เท่าทันคุณก็จะก้าวข้ามผ่านได้ ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนง่าย ทุกวันนะคะเป็นวันที่คุณลงสนาม คุณจะต้องฝึกและผ่านมันไปให้ได้ และไม่มีใครเล่นแทนคุณได้ และการที่คุณอยากจะให้จักรวาลนำเงินมาให้คุณ คุณก็จะต้องให้ให้เป็น เหมือนที่จักรวาลให้พวกเราทุกคน ให้แม้กระทั่งนก หนู หมากาไก่ ให้น้ำ ให้อากาศ ให้แสงแดด ให้ลมหายใจ ให้ชีวิต ให้วันเวลา คุณมีมือถือ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตในมือ คุณได้ทำประโยชน์อะไรจากเขาบ้าง คุณกำลังโพสต์ด่าคนอื่น ทวงเงินคนอื่น ด่าคนนู้น เมาส์คนนี้ หรือคุณกำลังแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ส่งคลิปดีๆ แชร์เรื่องราวดีๆ ให้กับคนที่คุณรัก หรือคุณกำลังโพสต์ให้กำลังใจใครในวันที่เขาท้อแท้อยู่หรือเปล่า ทุกการโพสต์ของคุณ คุณเคยพิจารณาไหมว่า คนที่อ่านเขารู้สึกอย่างไร เขามีความสุข เขามีรอยยิ้ม เขาได้บุญไปกับเรา หรือเขากำลังทุกข์ใจ หรือข้อความของคุณทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิด อยากจะบอกกับคุณว่าไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าเราเหลือเวลาอยู่บนโลกใบนี้อีกนานเท่าไหร่ เราเอาวันเวลาที่เหลือของเรามาสร้างรอยยิ้ม สร้างข้อความดีๆ ให้กับผู้คนที่เราทั้งรู้จักและไม่รู้จักกันดีกว่าค่ะ เพราะเราอาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัว จักรวาลแห่งนี้นะคะ จะสื่อสารกับเราผ่านอารมณ์ความรู้สึกจาก inner power ในตัวของเรา จากความรู้สึกลึกๆที่แท้จริงของคุณ ไม่ได้ผ่านปาก ไม่ได้ผ่านคำพูด ไม่ได้ผ่านสมอง บางทีคุณยืนยิ้มให้กับคนอื่น แต่ในใจคุณด่าเขา ตัวคุณเองจะรู้ดีที่สุด คุณโกหกจักรวาลที่สร้างโลกแห่งนี้ไม่ได้ จักรวาลส่งอะไรให้คุณไม่ได้เลย เพราะคุณเลือกที่จะอยู่ในโฟลว์ที่ผิด ไม่มีทางนะคะที่คุณจะยืนอยู่ในพลังงานลบ และจักรวาลจะเข้าไปช่วยเหลือคุณได้ หากตอนนี้คุณยืนอยู่ในขุมนรก สิ่งดีๆเข้าไปไม่ได้นะคะ แสงสว่างพลังงานดีๆไม่สาดเข้าไปนะคะ คุณจะต้องปีนออกมาถึงจะเห็นแสงสว่างของจักรวาล คุณจะต้องย้ายพลังงานความคิด ย้ายพลังงานจิตใจ ย้ายมายืนอยู่ในฝั่งที่มั่งคั่งเหลือเฟือให้ได้ก่อน เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในที่ที่ใช่ สิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้าหาคุณแน่นอน และเสียงเล็กๆในหัวของคุณ มันก็คือเสียงของคุณนั่นแหละค่ะ เพราะคุณยังคงเลือกรับพลังงานทั้งบวกทั้งลบ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบวกขาดได้ เสียงเล็กๆก็จะทำอะไรคุณไม่ได้ และเสียงนั้นก็จะอ่อนกำลังลงไปจนหายไปในที่สุด คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับแต่สิ่งดีๆ อยู่อย่างคนมีความหวังและมีพลังใจ เชื่อเลยว่าหากคุณฟังคลิปนี้จบ คุณจะเปลี่ยนจากคนขี้อยากขี้โลภ คุณจะคิดได้เพียงแต่ว่าจะให้อะไร จะตอบแทนเพื่อนมนุษย์และโลกใบนี้อย่างไร ยิ่งคุณให้ยิ่งคุณอยู่ในโฟลว์ของจักรวาล ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณ ยิ่งคุณซาบซึ้งใจในสิ่งที่คุณมี ยิ่งคุณรักและเมตตากับผู้คนและทุกสรรพสิ่ง ยังไงจักรวาลก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนคุณแน่นอน ความทุกข์นะคะ เป็นเพียงแค่ความคิด หากคุณเลิกคิดคุณก็เลิกทุกข์ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยิ้มเยอะๆแทน บางคนอาจจะพูดว่าพูดง่ายนะ แต่ทำยาก คำพูดนี้มันก็ออกมาจากจิตใต้สำนึกของคุณ ที่คุณเลือกแล้วว่าจะให้ชีวิตคุณเป็นชีวิตที่ยากเอง สุดท้ายนี้อยากจะบอกกับคุณว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ขอให้คุณอยู่ในโฟลว์ของจักรวาลตลอดเวลา และเมื่อถึงเวลาของคุณ ความมั่งคั่งเหลือเฟือ จะหลั่งไหลหลั่งรินมาหาคุณเอง ช่องนี้เพื่อพ่อ สวัสดีค่ะ